สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ผมกำลังอยู่ที่สถานีรถไฟปราณบุรีนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มารอรถไฟอะไรนะครับ แล้วก็ หลายคนที่มานั่งตรงเนี้ยก็ไม่ได้มารอรถไฟ แต่ว่าเขาอาจจะรอเพื่อนรออะไรที่ไปตลาดกันนะครับ ตลาดที่ว่านี่คือตลาดถนนคนเดินกลางคืนนะครับ ก็ข้ามทางรถไฟไปเนี่ยก็ถึงเลย เป็น ซอยตลาดเก่าของเมืองปราณบุรีเขานะฮะที่มีกิจกรรมตลาดเก่าถนนคนเดินนะฮะ ซึ่ง เป็นลักษณะชุมชนที่เขาโตมากับ เส้นทางรถไฟฉะนั้นเนี่ยตัวตลาดเก่าจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟ อันนี้เป็นลักษณะของ เมืองหลายแห่งในเมืองไทยนะครับ ก็พอดีมีรถไฟกำลังจะวิ่งผ่านมาสายหนึ่งครับ ก็ รอถ่ายรูปถ่ายคลิปหน่อยครับว่า ที่รถไฟวิ่งผ่านสถานีครับ ในตอนกลางคืน ครับด้านนี้คือวิ่งมาจากทางกรุงเทพนะครับ แล้วก็หลับมุ่งหน้าลงใต้ ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายจากอีกมุมนะครับ คือมุมที่อยู่ในถนนคนเดินนะครับ แล้วก็มีขบวนรถโดยสารวิ่งผ่านนะฮะ เห็นว่า สถานีรถไฟปราณบุรีเนี่ย มีต่างจากที่อื่นคือมีถนนคนเดินด้วยนะครับ สถานีนี้ครับ